หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยนะคะว่าปุ่มต่างๆที่เราเห็นบน Gmail เนี่ยแต่ละปุ่มมันมีความหมายว่าอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยว episode นี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันนะคะ แต่อย่างหนึ่งเลยที่จะบอกให้นะคะก็คือว่า Gmail เนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นสัญลักษณ์ และถ้าเกิดเราไม่เข้าใจ เราก็สามารถที่จะเอาเมาส์นะคะลองไปจ่อดู แล้วมันก็จะมีคำอธิบายขึ้นมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ friendly สำหรับผู้ใช้มากๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ค่ะเมื่อเราเข้ามายังที่หน้า inbox ของเรานะคะ เห็นเลยว่าอันแรกที่เราเห็นนะคะก็คือว่าจะมีปุ่มเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาจะเขียนว่าเลือก ถ้าเกิดเราเอาเมาส์มาชี้ใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราลองดูซิว่าถ้าเกิดเราเลือกเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือเราเลือกว่า เราจะเอาอีเมลไหนบ้างทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกเป็นบางอีเมล หรือว่าจะเลือกทุกๆอีเมลเลยก็ได้นะคะ พอเมื่อเราคลิกเลือกแล้วเนี่ย มันก็จะมีเมนูขึ้นมาในส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีเมนูขึ้นมา แต่ละเมนูมีความหมายอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ เมื่อเอาเมาส์ไปจ่อ ก็คือ เก็บถาวร เก็บถาวรคืออะไรนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า archive นะคะ เก็บถาวรคืออะไร เอ๊ะ หลายคนก็แบบจะเก็บไปไหน เก็บอะไร เก็บถาวรนะคะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเก็บถาวรไปนะคะ อีเมลตัวนั้นนะคะ ก็จะ หายไปจากตัว inbox ค่ะ ทุกคนก็บอกว่า เอ๊ะ ฉันเก็บแล้ว แล้วมันจะหายไปเลยหรือเปล่า การเก็บถาวรนะคะ ไม่ใช่การลบอีเมล หรือว่า delete ทิ้งไปเลย แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับเราเอาเก็บเข้ากับเข้าไปในตู้เรานะคะ สมมุติเลยให้เราคิดง่ายๆว่าในกล่องจดหมายที่เราแสดงอยู่ตรงนี้ inbox ตรงนี้เนี่ย คือชั้นวางของละกันนะคะ ชั้นวางของเราก็จะเอาของที่เราอยากจะเห็น อยากจะดู มีความสวยงาม หรือว่ามีของที่จำเป็นต้องหยิบใช้ มาวางไว้บนชั้นวางของเพื่อที่เราสามารถที่จะมาหยิบใช้ได้ง่ายนะคะ สำหรับของบางอย่างที่เราไม่ได้ใช้ เราก็จะเก็บเข้าตู้ไปนะคะ ฟังก์ชันการเก็บถาวรก็คือเหมือนกับการที่เรายกอีเมลฉบับนี้เนี่ยไปเก็บในตู้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราทิ้งไปนะคะ เรามาดูอันที่สองนะคะ อันนี้คืออะไร รายงานจดหมายขยะนะคะ จะเป็นเครื่องหมายตกใจแบบนี้นะคะ รายงานจดหมายขยะ ถ้าเกิดเราคลิกไปเนี่ย เราก็จะเหมือนกับเป็นการบอกกับทาง Google ว่า เฮ้ย อีเมลตัวนี้เนี่ย จากผู้ส่งคนนี้เนี่ย จะเป็นพวก junk mail เป็นพวกสแปม ซึ่งเราไม่ต้องการที่จะได้ในอนาคตนะคะ เป็นการ report ไป พอในอนาคตเนี่ยมี มีอีเมลจากคนส่งคนนี้ส่งมานะคะ Google ก็จะรับรู้ทันทีว่า อ๋อ อีเมลตัวนี้นะคะ มันเป็นจดหมายขยะ เขาก็จะเอาเราไปใส่ไว้ในตัวของ junk mail หรือว่าจดหมายขยะนะคะ อันที่สามคือการลบนะคะ delete ซึ่งเครื่องหมายก็จะเป็นรูปถังขยะ อันนี้ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะคะ ก็ตัวนี้สามารถที่จะลบอีเมลไปได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย อีเมลที่เราเลือกลบไปเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปเลยนะคะ Google เขาจะเอาไปเก็บไว้ก่อนประมาณ สามสิบ วัน แล้วเขาก็จะมาทำการเคลียร์ถังขยะอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อเคลียร์ไปแล้วนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะเอาอีเมลเหล่านั้นกลับมาได้อีกต่อไปนะคะ อันถัดไปนะคะ ทำเครื่องหมายว่ายังไม่ได้อ่านนะคะอ่าเดี๋ยวเราลองดูว่าทำเครื่องหมายว่ายังไม่ได้อ่านคืออะไรนะคะ อีเมลที่ถูกอ่านแล้วนะคะ สังเกตว่ามันจะเป็นแถบสีเข้มๆ สำหรับตัวนี้อีเมลก็คือยังไม่เคยอ่านมาก่อน มันก็จะเป็นแถบสีขาวๆนะคะ บางครั้งพอเราเราเข้าไปอ่านอีเมลแล้วนะคะ แต่ว่าเราบอกว่าเออเนี่ยเราเรายังอยากให้มันมันแสดงว่ามันยังไม่ได้อ่านเผื่อว่าเราจะได้กลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้เราอ่านเร็วๆไปนะคะ เราก็สามารถเลือกว่าอีเมลนี้ยังไม่ได้อ่าน สังเกตว่านะคะ ตรงนี้เนี่ยพอเราเลือกไปปุ๊บนะคะ อีเมลฉบับนี้มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีขาวๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเลือกทำว่าให้มันเป็นอีเมลที่ไม่ได้อ่านได้ ในกรณีที่เราต้องการที่จะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีอะไรอีกบ้างนะคะอ่าทำเครื่องหมายว่าอ่านแล้ว ในกรณีที่เราไปติ๊กเอาในอีเมลที่ยังไม่ได้อ่าน แต่เราบอกว่าโอเค เมื่อกี้ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ฉันถือว่าอ่านแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปที่อีเมลด้วยซ้ำนะคะ เลื่อนการแจ้งเตือนคืออะไรนะคะ เราบอกว่าเนี่ยเราอยากจะให้มีการแจ้งเตือนอีเมลอีกครั้งหนึ่งว่าเออเนี่ยจะต้องเข้ามาทำนะคะ ให้ให้เตือนพรุ่งนี้เวลาอื่น วันนี้เวลาอื่น สัปดาห์หน้า สุดสัปดาห์ถัดไปนะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะเลือกวันเวลาในการแจ้งเตือนให้เข้ามาดูอีเมลฉบับนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ สมมุติว่าเรามีการส่งอีเมลไปหาเพื่อนแล้ว แล้วเราบอกว่าเอ๊ะนี่เรารอเขาตอบกลับมาอยู่ เราเดี๋ยวเราจะลืมเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีเมลหลายอย่างเข้ามาแล้วมันจะมาถมกันอยู่ในในกล่องจดหมายของเรานะคะ เราก็สามารถที่จะตั้งค่าไว้ได้เช่นเดียวกัน นะคะ ปุ่มถัดมาย้ายไปที่นะคะ ย้ายไปที่อันนี้คืออะไร ก็จริงๆมันก็จะคล้ายๆกันนะคะกับการที่เราสร้าง label แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ label มันจะเป็นโฟลเดอร์จริงๆละนะคะ ซึ่งบางคนบอกว่าเออโฟลเดอร์กับ label มันก็คล้ายๆกันนะคะ อย่างตัวส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยดิฉันก็จะไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้ใช้ในส่วนนี้นะคะ ก็จะมาใช้ในตัว label มากกว่า ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยใน episode ก่อนหน้าเราก็ได้คุยกันเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของป้ายกำกับ นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเมื่อเราคลิกเข้ามาตรงที่จุดสามจุดนะคะ เราก็จะเห็นพวก ฟังก์ชันเพิ่มเติมนะคะ ที่ที่เรายังบางอันเราก็ยังไม่ได้พูดถึงนะคะ หรือว่าบางอันเรากำลังจะพูดถึง ในใน episode ถัดไปนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เราเราจะเข้ามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เนี่ย ใครถ้าเกิดใครสังเกตแวบๆเข้าไปเมื่อที่ดิฉันเนี่ยคลิกเข้าไปในอีเมลนะคะ มันก็จะมีปุ่มเหล่านี้เนี่ยขึ้นมาในอีเมลเช่นเดียวกัน ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกเมนูนะคะ โดยตรงจากในอีเมลก็ได้ หรือเราจะเลือกจากในกล่องจดหมายหรือว่า inbox ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นปุ่มด้านบนของอีเมลนะคะ คราวนี้เราลองมาดูในส่วนฝั่งซ้ายมือนะคะ ที่เป็นเมนูนะคะ อันแน่นอนมันก็จะมีเรื่องของกล่องจดหมายนะคะ ซึ่งในส่วนของกล่องจดหมายเองเนี่ย เราก็สามารถที่จะตั้งค่าประเภทของกล่องจดหมายว่าจะให้อะไรขึ้นก่อนนะคะ จะเอาเป็นพวกจดหมายที่สำคัญปรากฏก่อน ยังไม่อ่านปรากฏก่อน ติดดาวปรากฏก่อน หรือว่าจะเอาจดหมายที่สำคัญปรากฏก่อน หรือว่าจะเป็นกล่องจดหมายหลายกล่องก็ได้นะคะ อันนี้เราต้องลองไปคลิกกันดูนะว่าหน้าตาที่มันออกมาเนี่ยจะเป็นแบบไหน นะคะ แล้วก็ในส่วนถัดมาติดดาว เราก็คุยกันไปแล้วใน episode ก่อนหน้านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ดีกว่านะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยสังเกตว่ามันมีอยู่ใน Gmail นะคะ ใน Gmail มันจะมีตรงนี้อยู่ในที่ช่วงของการเพิ่มเติมนะคะ หากเราคลิกลงไปที่เพิ่มเติมนะคะ มันจะเปิด เมนูเพิ่มให้เราเห็นนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันมีทั้งเรื่องของการแชท มีการตามกำหนดการนะคะ อีเมลทั้งหมดนะคะ อันเนี้ยเป็นเป็นตัวตัวที่อยากจะพูดถึงมากๆเลยก็คืออีเมลทั้งหมด อีเมลทั้งหมดนะคะ มันจะแสดงตั้งแต่อีเมลที่เราไปเก็บไว้ใน Archive ด้วย อีเมลที่เราใส่โฟลเดอร์ใส่ label ไว้ หรือว่าจะเป็นอีเมลที่ติดดาวหรืออะไรทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย จะมีอยู่ในอีเมลทั้งหมด เสมือนกับเป็นตู้ ตู้เก็บของของเราที่เมื่อกี้เราคุยกันไปตอนต้นนะคะ มันจะไม่เหมือนกับตัวของอ่ากล่องจดหมาย ซึ่งจะเหมือนกับชั้นวางของใช่ไหมคะ ที่ที่เราเลือกมาแล้วว่าเราอยากจะวางอะไรบ้าง นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของจดหมายขยะนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วของ Google เนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ให้เรา สามสิบ วันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะถูกลบทิ้งโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีถังขยะด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งจะเก็บไว้ สามสิบ วันเหมือนกัน ถังขยะกับจดหมายขยะต่างยังไงนะคะ จดหมายขยะก็คือสแปม ที่ มีคนส่งมาแล้วอาจจะเป็นแบบพวกนึกออกไหมคะ แบบอย่างอีเมลจากสาวเอธิโอเปียที่ต้องการ ไม่มีเงินใช้แล้วต้องการรับเงินบริจาคอะไรแบบนี้ มันก็อาจจะมาตกอยู่ในอีเมลขยะนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ได้เหมือนกัน หรือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเรากำลังรออีเมลของลูกค้า หรือว่าอีเมลของของใครที่ไม่ได้อยู่ในโดเมนเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาส่งมาแล้วนะคะ ตรงนี้เลยเป็นหนึ่งที่ที่เราสามารถที่จะเข้ามาเช็คได้ก็คือในส่วนของจดหมายขยะหรือว่าสแปมนะคะ ตรงนี้ก็ก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะ แล้วก็สามารถที่จะจัดการกับป้ายกำกับได้เช่นเดียวกัน เหมือนกันเลยกับที่เราเข้าไปในส่วนของ setting นะคะ ที่เราพูดกันอยู่ใน episode ของการ สร้างป้ายกำกับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคร่าวๆของปุ่มที่แสดงอยู่ในตัวของ Gmail นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้งานไปลองคลิกลองเล่นกันดู มันก็จะอยู่ในนี้ละค่ะ